อ่ะสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม กสิมาตาม แนวทางโค้งสุดท้ายของพอช่างคมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโทษตามตัวบ้านล่ะบ่มีเวลามาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามีที่เด็ดว่าซั่นมามามาว่าซั่นก็เข้าไปเบิ่งนำกันว่าที่เด็ดตัวใดเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วก็มีเวลาอยู่แค่ มื้อนี้มื้อเดียวเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็ประมาณเที่ยงก็หมดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มีฮอดเสื้อผ้ามาขาย โอ้ยรถแล่น
ตลกไฟ ตลกไฟ
ฮะ
ย่านนี่หลาย
พอสร้างหวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
มือคือขาวออกลอกแท้
โอ้เลิกงานแล้วก็แล่นมาเลยครับผม
เนาะ ปวดเลิกงานเนาะ
ครับ
อันนี้มาแต่4 โมงพุ่นมาถา
โอ้
ก็อย่างนี้ข่าวดีเนาะ
<laughs>
เออก็ยังเห็นคือว่าคักคักคักตัวไหน
บ่ลบดอก
เนาะ
โอ้อัน
จังได๋ก็สิให้
คือว่ามีที่เด็ดที่บอก
รับตัว
โอ้มีหอดรับ
อืม
เขียนเอาไหมบ่
เห็นเอาไหมตัว
ของของเก่านี่ยังตัวเก่าตัวเดิมแมันบ่
ครับผม
สรุปไปเลย
อืม
ของสุดท้ายนี่ของก่อสร้าง
อืม
อันนี้ของหมู่
อืม
บาดยังมีเรียกรับมาอีกแม่นบ่บาดนี้
อืมวันนี้รับช่างคุณ
โอ้ บ่ได้มาเนาะมันได้มาก็สิ
แต่ว่าปล่อยงวดนี้งวดเดียว
โอ้ก็วางสัตว์เนาะบาดเนาะ
อืม
คือ
จังว่า
สิปล่อยงวดเดียว เอ้า
อยู่เทิง
บ่เป็นหยังดอก
เอาฟังแม่น้อย
คือจะดนตรีว่าเป็นหยังดอกแต่ว่าจะมีเพลง
ๆลงแล้วบ่
อ่า
ครับผม
อันนี้ของพ่อสร้างเลข บ่เปลี่ยนเนาะ
ของพ่อสร้างครับผมวิ่งหนึ่งกับสอง
บนล่าง
บนล่างผมเน้นที่หลักหนึ่ง
เงินหนึ่ง
ครับผมจับคู่ก็มี15 16 17 25 26 27สามตัวก็มี216 617ผมชอบไปที่16กับ17สำหรับตัวปักหลัก ไอ้โอ้ปักไอ้หลักหนึ่ง
เอ้า
เพราะฉะนั้นปักหลัก
อืม
ถ้าหลักสองมักกับมีแค่26กับ27ครับผม15 25เป็นตัวรอง สามตัวกับ216ผมชอบส่วนตัว
เลขหมู่วิ่งหกเนาะ
ครับผมอันเลขหมู่ผมก็วิ่งหก เม็ดเดียว เพิ่นบ่เน้นดอกผมละเน้นให้เอง60
60
ครับเพิ่นให้มา60กับ61อันนี้ก็เลขฝันผม70 80ฝันว่าปลาตายครึ่งตัวเลย
เนาะ
ครับผม
แต่ว่านี่ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพุ่นละ
ครับ อันนี้อันใหม่ก็คือ
ขั้นอันขั้นผู้ใดอยากปลดนี่ก็คือสองคู่นี่ คู่นี้
ครับผม
คู่นี้
อืม
ให้ติดหกไว้อะหน้านี่
ครับผม
อืม
เอา
ออกก่อนก็ได้พอสร้าง
อืม
เดี๋ยวเอานี่ไปห้อง
อันนี้ก็รับช่างคม
เนาะพี่น้องมาเบิ่งกัน มันคือยังว่าคักแต่
เฮ็ด ไปยังนั่ง เออ มาวันบ่าย 3 นี่บ่าย
สามบ่
ล่ะ ไปอยู่คุณแล้ววิ่งแล้วเวียนแล้วก็ไปอยู่
ย้อนบ้านนั่นตุสิทธิ์วะ เอ้าเป็นหยังเขาไปวิ่งไปเรียน
อันนั้นบ่อัน ได้มาสองคู่นี่บ่
ครับผม ผมก็ขีดเอาเองคือเขาละ
เล่าวะนี่
ไทยครับผม
ไทยวันที่16
มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่อ๋อบาดนี้เบิ่งเอาพี่น้องเฮาบาดนี้เอามาเทียบใส่กันเบิดพอสร้างอัน
รับช่างคม
ก็ยังไปคนละทางคนละโต
มันในหลายสูตรเด้ ไอ้
เพื่อน
3เม็ดเดียว 03 39 03หนักให้หนักล่าง กันบนนิด
โอ้ เน้นล่างกันบน
ๆครับชุดนี้
มีศูนย์
เน้นล่างกันบน ใช่กับตัวน้ำ
แม่นอยู่กับตัวนั้นว่ะ
อืม
เลขสองคู่สองหาง
ครับผม ครับ
แต่ว่าให้สองคู่สองหางเอามาใส่กันนี่นั่น
แต่ว่าผมไอ้
เลขหมู่นี่นะบางนึงก็เข้า50ตรงๆเด้
ผมหาชุดนี้เด้
แม่นอยู่บ่
อืม
มักติดเก้าอันบ่ คือมักติดสาม
มักติดสาม
มักติดสามบ่
ครับผม ผมหาชุดนี้
ก็เพิ่นมักก็มักแล้ว61 16 60 06พุ่นแล้ว
ครับนี่
มันสิได้มีเงินใส่
นะครับผม
เนาะ
527
เอาอีหลีนเด้อ
อ่า
มองมากเนี่ย
มองมักส่วนตัวแต่ว่าผู้อื่นจะสิมักบ่มักพี่น้องเฮาก็ได้
ครับผม แต่ติดศูนย์นี่ผมมักเบิดเลยนี่ฮอดเลขฝันหมด
อืม
มักติดศูนย์ไหม
เอาพอสร้างอ่านแต่ละอ่านมันนั่นมันหล่นหน้าจอ
ว่าจะรุ่นแล้ว
เอาของ พอสร้างก่อนมานี่
ครับผมอันนี้ของช่างคม
5มันบ่
รัฐบาลไทย
คูณ 2
วิ่ง1กับ2ผมเน้นที่1จับคู่ก็มี15 16 17 25 26 27 3ตัว216 617ผมชอบไปที่16กับ17
บ่เปลี่ยนแม่นบ่
บ่เคยเปลี่ยน
บ่เปลี่ยนแล้วก็บ่เพิ่ม
บ่เพิ่มเพิ่มก็เพิ่มแต่ฝันนี่แหละครับ
บ่เพิ่ม เลขฝันนี่
ครับผม
บ่ได้ฝันอีกแม่นบ่
บ่ครับ
บ่เปลี่ยนแม่นบ่บาดนี้เอาออกอันบาดนี้
บ่เปลี่ยนจะเปลี่ยนจังได
อันนี้ เอา อันนี้เลขหมู่เพิ่นเนาะ
ครับอันนี้เรียกเพื่อนผมให้วิ่ง6เม็ดเดียวมันก็มาชนของที่ผมอยู่61นี่
เออสมบัติส้นตัว61น่ะ
ครับผม เพิ่นให้มา60 61แต่ว่า60ผมขีดเอาเองผมมักติดศูนย์ อันนี้ก็เลขฝันผมน่ะปลาตายครึ่งตัว ครับพอเพชรตัวตีให้
ตีตัว
70 80
ก็มีแต่70 80ว่าตีเอา
ครับผม
แต่ว่าหั่นแต่ว่าส่วนตัวมากก็มัก60พุ่น60
ครับ
61พุ่น
ครับผม อันนี้กันรับช่างคม มักกะจังจัดบ่มักกะผ่านนะครับผมรับช่างคม
วิ่งสามเนาะ
ครับผมวิ่งสาม
วิ่งสามบนล่าง
ให้นักล่าง ติดบนด้วย
หมายว่า เน้นล่างกันบนเนาะ
ครับผม
เน้นล่างกันบน
ครับ
ให้หนักๆไปทางล่าง
ครับผม03 39
แต่ว่าบ่เข้ากันเนาะบ่เข้ากันเลย
ครับ
ไอ้คนละอย่างแต่ว่าที่จริงแล้วเลขก็บ่หลายคู่บนล่าง
ครับผม ไอ ครับผม
สิคันตีเอาทั้งสอง อาจารย์สองสำนักนั่นก็มีแค่สี่คู่เนาะ
ครับผม
เลขสี่คู่
ครับผม
สี่คู่บนล่างไปกลับก็ถือว่าบ่หลายเด้
ครับ
แม่นบ่
อ่า
แต่ว่าลอตเตอรี่นี่สิพอหาได้อยู่มื้อนี้ เพราะว่ามันดังบัก85พุ่นมันมาดังมันมาแห้งแม่นบ่85 58พุ่นมันมาแห้ง
ครับผม
มันหาบ่ได้อันนี้คิดว่าสิหาได้อยู่สิหลงเหลืออยู่ลอตเตอรี่นี่
ครับผมก็หา คู่นี่แหละ
รัฐบาลไทยอันนี้ ของเซียนนั่น ทุ่งฝนเพิ่นนั่งให้60ตัวเดียวตัว
อืม
มันมาตรงกันน่ะเลข 60จังว่าบอก
ครับผม ครับผม
จังว่าจัด60กับ61อัน ซื้อติด6โลด บ่บนกับล่างล่ะ
ครับผม
บ่มีกลางเนาะบ่สร้าง
ครับผม
บ่มีกลางมีแต่บนกับล่าง
ครับ
เอาเป็นไดบ่สร้างฝันดีบ่
ฝันแต่พุ่นล่ะครับแต่ต่องวดพุ่นก็
ถ้าต่องวดก็แล้วเลย
แล้วเลยมิดมิด
โอ้ มิดอิมซิมแม่นบ่
ครับผม
เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้แล้วล่ะ
ครับผม
มื้ออื่นพุ่นล่ะคันแม่นมื้ออื่นมื้ออื่นพุ่นล่ะ
ครับผม
เนาะแม่นบ่
แม่น
มื้ออื่นมีเวลาอยู่เครื่องมื้อ
มื้อนี้ก็รุ่นรัฐบาลลาวกัน มื้ออื่นก็
<laughs> ว่า
รุ่นรัฐบาลไทย
อ่ะพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องเฮามันหมานเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ให้เข้าแหน่
มันได้เข้ามันได้บ่เข้าต่อเนื่องอยู่บ่
เนาะถ้ามันได้เข้า
ครับผม
มันบ่กล้าถิ่มช่วงพอ2-3งวดหรอกเนาะพ่อสร้าง
อืม
เอาพ่อสร้างสวัสดีครับผม
ครับ
ลืม อ่ะให้พี่น้องเฮามันหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม